พวกเจ้ากลับไปก่อนนะ
แต่พวกหม่อมฉันทั้งหก มีหน้าที่ถวายงานเจ้าพี่นะเพคะ
คืนนี้เป็นคืนเดือนเพ็ญ ข้าต้องบำเพ็ญภาวนา ข้าต้องรักษาเพศบริสุทธิ์ ใช่ไหมหมื่นจวงจันทร์
พระเจ้าค่ะ
หม่อมฉันมาเพื่อถวายตัว ถ้ากลับไปก่อนย่ำรุ่ง
หม่อมฉันก็จะถูกนินทาว่า เป็นพวก ค้างขันหมาก
แล้วเมื่อไหร่พวกหม่อมฉันจะได้ถวายตัวกับพระองค์ล่ะเพคะ
เมื่อไหร่เพคะ
นะเพคะ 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 นะเพคะ
โถโถทำไมเสด็จลงมาจากตำหนักล่ะพระเจ้าค่ะเป็นคืนที่บุรุษแวดล้อมไปด้วยหญิงงามจะมีความสุข
ข้าก็ไม่เข้าใจว่าทำไมข้าถึงไม่แสวงหาความสุข เยี่ยงบุรุษอื่นแสวงหา
องค์จะทรงออกผนวดถือเพศฤาษีนะพระเจ้าค่ะการพิเศษเป็นเรื่องของฐานะของโกศรีนคร เป็นวิธีที่จะเผยแผ่พระบุญบารมีให้ไพศาลโดยไม่ต้องเสียเลือดเนื้อพระเจ้าค่ะ
ข้าจะทำไงดี
เจ้าหญิงแตงอ่อน มิ่งสมรโสภาลาวัน งามพักดังเพ็ญจันทร์ สิริพองพัน ทั่วสรรพา